คุณช่วยฉันได้ไหม
Can you help me?
คุณขับรถได้ไหม
Can you drive a car?
คุณทำอาหารได้ไหม
Can you cook?
คุณว่ายน้ำได้ไหม
Can you swim?
คุณบอกเวลาฉันได้ไหม
Can you tell me the time?
คุณร้องเพลงได้ไหม
Can you sing a song?
คุณช่วยเปิดหน้าต่างได้ไหม
Can you open the window?
คุณเล่นเปียโนได้ไหม
Can you play the piano?
เธอเต้นได้
She can dance.
ฉันเข้ามาได้ไหม
Can I come in?
เขาขับรถบัสได้ไหม
Can he drive a bus?
ฉันหากระเป๋าไม่เจอ
I can't find my bag.
พวกเขามาได้ไหม พรุ่งนี้
Can they come tomorrow?
ฉันใช้โทรศัพท์ของคุณได้ไหม
Can I use your phone?
คุณไปได้แล้ว ตอนนี้
You can go now.
เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
He can't speak English.
เราเริ่มได้ไหมตอนนี้
Can we start now?
เขาวิ่งได้เร็ว
He can run fast.
ฉันนั่งตรงนี้ได้ไหม
Can I sit here?
พวกเขามากับเราได้ไหม
Can they come with us?